สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องไทข่าพาล่าสมบัตินะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบ่าวนิด จะพา เอฟ ซี มาดูธนบัตรเลขกระจกนะครับ ที่นักเล่นนักสะสม เริ่มสะสมแล้วก็เล่นหากันนะครับมีราคาสูงกว่าหน้าธนบัตรแน่นอนแล้วผมจะมาอธิบายเลขกระจกนะครับสมมติ ธนบัตรของเราไม่ว่าจะเป็นแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบแบงค์ห้าร้อยแบงค์ หนึ่งพัน นะครับก็จะมีหมวดนะครับมีหมวดสมมุติว่าหมวดกอไก่ นะครับหมวดหกกอไก่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับจะมีหมายเลขอยู่ เจ็ดหลักประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้คือเขาเรียกว่าเลขธรรมดาอันนี้ราคาเท่าหน้าธนบัตรเท่านั้นเองนะครับเป็นหก หกกอไก่อ่ะ อันนี้เลขเรียงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถ้าอย่างนี้นี่เรียงนะครับ อันนี้ราคาไม่ต้องพูดนะครับอันนี้จะมีการสะสมไว้มาตั้งแต่ ต้นน้ำแล้วพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับพูดว่าต้นน้ำนะครับถ้าเป็นเลขเรียงนะครับก็เล่นหากัน หลายหลายนะครับ <coughs> ขอไป มีการเล่นหากันราคาสูงนะครับอ้าวต่อไปนะครับอาจจะเป็นเลข ตองหน้าตองหลังนะครับอาจจะเป็นหกกอไก่หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สองอันนี้ตองหน้าตองหลังอันนี้ก็มีคนเล่นนะครับเลขตรงนี้จะเป็นอะไรก็ช่างนะครับเลขตรงกลางจะเป็นอะไรก็ช่างทีนี้เราจะมาดูเลขกระจกครับ เอฟ ซี อ่ะเลขกระจกอาจจะเลขกระจกนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับกระจกก็มีหลายกระจกกระจกเลื่อนกระจกพับกระจกอะไรนะครับหกกอไก่ ห้า ศูนย์ สี่นะครับสมมติ นะครับเลขตัวกลางเป็นเลขอะไรก็ได้อาจจะเป็นศูนย์นะครับก็สี่ ศูนย์ ห้าอันนี้อันนี้อันนี้เลขกระจกนะครับเห็นไหมอันนี้อันนี้เปรียบเหมือนกระจกครับกระจก นะครับกระจกก็เราอยู่ฝั่งนี้เราก็จะส่องเห็นสี่ ศูนย์ก็ส่องเห็นศูนย์ ห้าก็ส่องเห็นห้านะครับอันนี้คือกระจกนะครับอันนี้เป็นกระจกธรรมดามันจะซ้อนกันทับพอดีถ้าเป็นกระจกเลื่อนนี่ก็ก็จะเป็นห้าศูนย์สี่เหมือนกัน ห้าศูนย์สี่นะครับเวลาเอาเลื่อนกระจกเข้ามามันก็จะทับกันเป็นห้าศูนย์สี่เหมือนกันนะครับอันนี้คืออธิบายคร่าวๆนะครับนะเป็นเลขกระจก นะครับทีนี้เรามาดูเลขกระจกที่บ่าวนิดได้มานะครับเป็นชนิดราคานะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ สำหรับฉบับนี้นะครับ เป็น ชนิดราคา หนึ่งพัน บาท รัชกาลที่สิบนะครับเป็นเลขใหม่ๆเป็นฉบับใหม่ๆนะครับนี่เห็นไหมครับถ้าเรามาเทียบกับที่ผมอธิบายนะครับ เห็นไหมเมื่อเรามาเทียบกับที่ผมอธิบายเห็นไหมครับ เลขกระจกเห็นไหมครับ นี่ เลขกลางเลขหกตัวนี้นะฮะเลขหกตัวนี้ นี่เลขหกตัวนี้ ถือว่าเป็นกระจกเห็นไหมครับหลังจากนั้นตรงเลขหน้าเลขหลังนี่ก็จะเป็นนี่คือเลขกระจกนะครับ อ่า นี่คือเลขกระจกนะครับหาหาไม่ง่ายนะครับก็หายากพอสมควรนะครับ ถ้านักสะสมเขาสะสมกันนะครับราคา นะครับตอนนี้มีราคานะครับฉบับนี้นะครับฉบับนี้ ผมได้มาจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ แกก็ทักมานะครับผมก็เข้าไป เช่าหานะครับขอ ขอขอบอกราคาเลยนะครับผมเช่ามาในในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เนื่องจากว่าผมยังไม่มีนะครับถ้าเป็น ธนบัตรที่ผมยังไม่มีนะครับ ผมเช่านะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับและก็เก็บสะสม นะครับ ลักษณะ ธนบัตรแบงค์พันชนิดนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังก็เหมือนกับธนบัตรปกติของเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูธนบัตรปกตินะครับ เห็นไหมครับนี่ธนบัตรกระจกนะครับอันนี้ธนบัตรปกตินะครับ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันหมดทุกประการนะครับเป็นแบงค์ ชนิดราคา หนึ่งพัน บาทรุ่นแรกของรัชกาลที่สิบนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือ เลขธรรมดา นะครับ ตัวบน เลขกระจก ตัวบนผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ตัวข้างล่างเป็นธนบัตรหมุนเวียนในท้องตลาดเห็นไหมครับก็อันนี้ก็มีราคา หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ราคา หนึ่งพัน บาทอันนี้มีราคานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นราคาที่ผม รับ เข้ามานะครับยังไม่ใช่เป็นราคามาตรฐานนะครับเป็นราคา มีความชอบส่วนตัวนะครับธนบัตร ฉบับนี้นะครับก็เป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับสังเกตได้นะครับ เห็นไหมครับนี่คือรอยพับนะครับไม่ใช่ธนบัตรที่เก็บสะสมแต่ตอนแรกถ้าธนบัตรที่เก็บสะสมแต่ตอนแรกนะครับ รอยพับรอยย่นจะไม่มีนะครับอันนี้นะครับ เอฟ ซี ผู้ที่ส่งให้นะครับเขาบอกว่าเขาไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม นะครับแล้วเขาก็จะใช้แบงค์นี้จ่ายค่าน้ำมันนะครับพอเขามาดูเลขมันแปลกเขาไม่ทราบนะครับว่าเป็นเลขกระจก แต่เขาก็เก็บไว้เนื่องจากว่า เขา เห็นเลขมันแปลกนะครับทีนี้พอเขาทักมาหาผมผมบอกอ๋อพี่อันนี้มันเป็นเลขกระจกนะครับหายาก หายากพอสมควรนะครับ ก็ เลยขอนะครับก็ตกลงกันที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมก็ยินดีจะเช่าของพี่เขานะครับก็เลยเช่ามานะครับและทีนี้ก็เลยนำมาเป็น ความรู้เป็นวิทยาทานให้กับ เอฟ ซี ในช่องนะครับที่รักการสะสมธนบัตรไทยนะครับ ในช่องของผมนะครับก็ยังรับเช่านะครับธนบัตรชนิดราคาที่ผมยังไม่มีนะครับขอเน้นย้ำ ที่ผมยังไม่มีนะครับและนะครับอันนี้สำคัญ ราคาที่จับต้องได้นะครับราคาที่เราคุยกันแล้วลงตัวนะครับท่านไหนมีนะครับก็ทักมานะครับแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หกผมได้ลง ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างล่างนะครับ เอฟ ซี ก็ ลองทักเข้ามาดูนะครับ ไม่เช่าไม่หาไม่ว่ากันนะครับนะถ้าผมไม่มีผมเช่าแต่ถ้าผมมีอยู่แล้ว ผมไม่เช่านะครับก็ให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับผม เช่ามาเพื่อที่จะเก็บ นะครับเพื่อที่จะเก็บรักษาเอาไว้ให้ลูกๆหลานได้ชมนะครับผมผมชอบนะครับอย่างนี้ ชอบมากนะครับเป็นความแปลกของธนบัตรนะครับ เพื่อที่เรา จะได้ศึกษาในอนาคตต่อไปนะครับว่า ธนบัตรพวกนี้นะครับธนบัตร เหล่านี้เขามีราคา เพราะอะไรนะครับนะ นี่ สุดท้ายนะครับก็ หวังว่า เอฟ ซี ที่รักการสะสมทุกท่านนะครับคงจะได้ความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับจากช่องของไทยข่าพาล่าสมบัตินะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยข่าก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรขอให้กดติดตามกด Subscribe ไว้เลยนะครับบ่าวนิดจะพยายามนำสิ่งดีๆมาฝาก เอฟ ซี ของทุกท่านครับผมสวัสดีครับ